โรคไตเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกวัยไหมหรือว่าจะเป็นเฉพาะผู้สูงอายุเท่านั้นคะ
จากข้อมูลของของสมาคมโรคไตนะครับสัดส่วนที่คนไข้ที่ต้องบำบัดทดแทนไตเนี่ยจะสูงสุดในช่วงอายุประมาณ
ค่ะ
สี่สิบห้าถึงหกสิบห้า ปี
อุ๊ย
ซึ่งมีความชุกเยอะที่สุดได้โดยส่วนใหญ่นะครับโรคไตในระยะต้นๆนะครับมักจะไม่พบอาการผิดปกติ
ก็ ค่ะ
สำหรับการปลูกถ่ายไตเนี่ยเป็นวิธีการบำบัดทดแทนไตชนิดหนึ่งนะครับ ที่เราทำการนำไตข้างหนึ่งของผู้ป่วยจากผู้บริจาคนำมาปลูกถ่ายให้กับผู้ป่วยที่รับบริจาคนะครับ การปลูกถ่ายไตเนี่ยมีข้อดีก็คือสามารถที่จะเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยได้
ติดตามรับชมได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาห้าสิบนาทีและช่อง YouTube จุฬาภรณ์ Channel ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงตรง